สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Tann Healing Tarot นะคะ กลับมาพบกับตาลอีกเช่นเคยในช่วงดวงประจำเดือนค่ะ และเราก็เดินทางมาถึงเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาอัปเดตพลังงานกันนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ จิตวิญญาณตัวตนของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรนะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะ ตาณขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสายยานบารมี เจ้าบุญนายคุณเจ้าเกณฑ์ชะตา เจ้ากรรมนายเวรของทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดดวงของคุณนะคะ ขอให้ครูครูบาอาจารย์นะคะ ชี้นำเส้นทางที่ถูกที่ควรให้กับคุณนะคะ สิ่งใดที่คุณควรรู้ขอให้ได้รู้ ขอให้ได้แก้ได้อย่างตรงจุดนะคะ จิตวิญญาณตัวตนของท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ เป็นอย่างไรบ้างในช่วงเวลานี้ โอ้โฮ มันมีการแบบว่ากดดันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณเนาะ อืม แล้วช่วงเวลานี้นะคะ คุณเหมือนกับ เอ่อ สำหรับท่านที่มีหนี้สินนอกระบบ อันนี้จะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า เอ่อ ด้วยความที่เศรษฐกิจตอนเนี้ย เอ่อ ไม่ว่าคุณจะมีหนี้สินในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ ก็จะมีการ อ่า ทักท้วงกันเกิดขึ้นค่อนข้างเป็นไปในลักษณะที่รุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องการเงินการทองคุณอาจจะเครียดสักนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็ต้องมีการบริหารจัดการให้ดีนะคะ บางทีเนี่ยอาจจะมีคน เอ่อ มาเตือนคุณแล้วนะว่าอย่าไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบ หรือแบบพยายามอยู่เท่าที่อยู่ไหว อย่าไปกู้เงินมาเพื่อให้ตัวเองเป็นหนี้อะไรขึ้นมา เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบกับคุณในอนาคต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวคุณก็เข้าไปสู่ในวงจรนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ อาจจะมีการดื้อกันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาแก้กันไปเนาะ ทีละเปาะทีละเปาะนะคะ เพราะว่าปานเชื่อว่าคุณสามารถพลิกแพลงสถานการณ์อะไรเหล่านี้ได้ แล้วก็เอาตัวรอดใน เอ่อ สถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ได้เป็นอย่างดีนะ แต่ก็ให้ระมัดระวังตัวเองนิดนึงนะคะ อย่า อย่าคิดว่าเราจะสามารถแก้ไขได้ทุกเรื่องทุกเปราะเนาะ เพราะมันก็ต้องมีบางเรื่องแหละที่เราแบบไม่สามารถไปควบคุมมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยเนาะอาจจะมีช่วงเวลาที่ดื้อสักนิดนึงนะ บางทีถึงเวลาจะต้องจ่ายงวดและ ถึงเวลาที่จะต้องแบบผ่อนจ่ายละ แล้วคุณแบบไปต่อรองกับเขา ดื้อไม่ยอมผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะส่งผลให้เกิดการ เอ่อ รุนแรงเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณจะต้องระมัดระวังตัวเองสักนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่ามีก็ จัดการนะคะ อย่า อย่าปล่อยทิ้งไว้ อย่า อย่าคิดว่ามันไม่สำคัญนะ เพราะเรื่องพวกนี้บางทีเวลาเขาโมโหหรืออะไรขึ้นมา มันส่งผลกระทบกับคุณได้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังถึง เอ่อ คนรอบข้างกับคุณด้วยนะ บางทีอาจจะมีการพูดอะไรเกินเบอร์เกินจริงไปบ้างนะคะ คุณก็จะต้อง เอ่อ ประมวลผลสักนิดนึงเนาะ ว่าแบบอะไรจริงอะไรไม่จริงแบบนี้นะคะ จะได้ไม่ส่งผลกระทบกับคุณใน เอ่อ อนาคตข้างหน้าด้วยนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ภาพรวมของคุณในเดือนมิถุนายนนะคะ การงานการเงินสุขภาพนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง โอ้ เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวคุณก่อนเลยนะ โอ้ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องครอบครัวนะคะ เนาะก็แบบแฮปปี้ดีจากหน้าไพ่นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์โดยรอบนะ ว่าส่งผลอะไรกับคุณบ้างนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องเข้าไปจัดการเรื่อง เอ่อ ครอบครัวอะไรเพิ่มเติมอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ เอ่อ การเงินนะคะ เป็นอย่างไร โอ้โห แช่มชื้นนะ มีการไป เอ่อ มี มีการพบปะพูดคุยกันตามประสา เอ่อ ครอบครัวใหญ่นะคะ คุณอาจจะไปเจอกับ เอ่อ ครอบครัวแฟนคุณก็ได้ หรือว่าครอบครัวคุณเนี่ยมีการ เอ่อ นัดรวมญาติกันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ ก็มองได้ว่ามีการใช้เงินไปกับการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ตรงนี้ ใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ อืม อาจจะอย่างที่บอก <laughs> อาจจะมีการแบบซื้อของขวัญไปจับฉลากอะไรกันแบบนี้ เออ มีโอกาสเป็นไปได้นะ อืม ไป ไปกันต่อนะคะ สำหรับสังคมเพื่อนฝูงของคุณนะคะ การพูดการเจรจาเป็นอย่างไรบ้าง ก็ชิลๆสบายๆนะ ไม่ได้แบบว่ามีอะไรหวือหวาอะไรนะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะพากันไปเที่ยวไปเดินทางอะไรอย่างนี้ได้ขึ้นเขาไปต่างประเทศอะไรแบบนี้ได้นะคะ อืม ชิลๆสบายอ่ะ เออ เหมือนแบบบางทีถ้าบาง บาง บางคนเนาะ ก็ชวนเพื่อนมางานเลี้ยงครอบครัวอะไรแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันมีความสนิทสนมกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็ชิลๆสบายนะ ตันมองว่า อืม แล้วก็ อ่า ทางด้านครอบครัวของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับที่บ้านนะคะ Queen of Wands เขาก็ เอ่อ รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีนะคะ ทำงานเพื่อครอบครัว ทำงานด้วยแบบค่อนข้างที่จะเก่ง เออ แล้วก็ เอ่อ ตาลมองว่าสำหรับคนโสดด้วยนะ คุณอาจจะโฟกัสที่การทำงานเพื่อ พ่อแม่ของคุณ ปู่ย่าตายายของคุณ เอ่อ ทำงานจนแบบไม่ได้คิดไปโฟกัสว่าฉันจะต้องมีแฟน ฉันจะต้องสร้างครอบครัวอะไรแบบนั้น เออ คุณค่อนข้างที่จะบ้างาน ค่อนข้างที่จะโฟกัสไปที่การงานแบบ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะ เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวของคุณแบบนี้นะคะ ส่วนในเรื่องความรักเนี่ยเดี๋ยวไปเราไปแยกเปิดกันอีกเซตหนึ่งเนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยตาลมองว่าคุณรักครอบครัวของคุณ เออ ครอบครัวของคุณที่เป็นพ่อแม่พี่น้องของคุณแบบนั้นนะคะ อืม สำหรับสัง เอ่อ บริวารลูกน้องนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง The High Priestess นะคะ ลูกน้องของคุณเป็นคนมีของนะ หมายถึงว่าเป็น เป็นของแร เป็นคนที่มีองค์ความรู้ที่ดีเก่งแต่ไม่ค่อยแสดงออก เพราะฉะนั้นนะ ช่วงนี้เนี่ย ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณอาจจะต้องเข้าไปพูดคุยกับเขา เยอะหน่อยนะคะ ลองพูดคุยสารทุกข์สุขดิบก็ได้ เป็นยังไงบ้าง หรือว่าการงานเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าถ้ารอให้เขามาพูดมาปรึกษาคุณเนี่ย เขาไม่พูดนะ โอ้ แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะรู้เรื่องอะไรในด้านของการงาน คุณก็ไปปรึกษาเขาได้ เพราะว่าเขามีองค์ความรู้ที่เก็บไว้อยู่ลึกๆ เขาแค่ไม่แสดงออกนะคะ เป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลย แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะ ลูกน้องของคุณเนี่ย อืม เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ เป็นช่วงที่ คุณคุยกับลูกน้องได้ เอ่อ ปรึกษาเขาได้นะคะ ในเรื่องของการงานก็ตาม เรื่องของครอบครัว เรื่องของอะไรใดๆก็ตามนะคะ เพราะว่า เอ่อ องค์ความรู้ของเขาเนี่ยมีนะ เพียงแต่เขาไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่นะคะ เอ่อ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ เก็บความรู้สึก ไม่ค่อยแสดงออกทางสีหน้าด้วยซ้ำนะ ก็ลองดูนะ คนไหนที่แบบมีลักษณะแบบนี้ เขาอาจจะมีเรื่องอยู่ในใจก็ได้ คุณก็ลองไป เอ่อ ลองไปคุยนะ เผื่อที่เขาอาจจะได้มาระบายอะไรบางอย่างให้กับคุณเนาะ อืม แล้วก็ เอ่อ ถ้าถามว่างานที่คุณดีลกับลูกน้องไว้ สั่งลูกน้องทำไว้เนี่ย มันจะประสบความสำเร็จไหม มันจะเรียบร้อยไหม ก็ตอบได้ว่าไม่ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะมีงานอะไรตกค้างอยู่บ้าง ทำเสร็จครึ่งนึง ไม่เสร็จครึ่งนึง อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไป เอ่อ ไปกระตุ้นเขา ไปคุยกับเขา บางทีเขาอาจจะติดปัญหาบางอย่าง คือเขาเก่งนะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะติดอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ปลดล็อก มัน มันยังไม่ได้คลิกกับงานที่เขาทำอ่ะ เออ คุณอาจจะไปคุยกับเขาแล้วช่วยเขาเปิดล็อกตรงนั้นได้ แล้วทีเนี้ยงานมันก็จะโฟลว์ขึ้นดีขึ้น แล้วก็ เอ่อ แนวโน้มที่จะสำเร็จเนี่ยก็จะเยอะมากขึ้นด้วย อืม แต่ถ้าเกิดคุณ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ ถ้าเกิดว่าคุณไปคุยกับเขาอะ งานคุณมันจะโฟลว์ขึ้นไหม โอ้โฮ งานคุณ โฟลว์ ขึ้น มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเลยนะ เพราะฉะนั้นหากงานไหนมันติดขัดหรือเกิดอะไรขึ้นมา แล้วคุณรู้ตัวเร็วอะ คุณเข้าไป เข้าไปจี้ เข้าไปคุยได้เลยนะว่า เฮ้ย คนไหนทำงานอะไรมีปัญหาติดขัดตรงไหนหรือเปล่า จะได้ช่วยเหลือแก้ไขทัน แล้วมีการพัฒนาโปรเจกต์ต่อยอดไปในทิศ ในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าไป คุยไม่เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับลูกน้องบริวารของคุณเนี่ย ก็อาจจะทำให้งานล่าช้าติดขัดและไม่ประสบความสำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เราจะต้องใส่ใจเขาเหมือนลูกน้องเนี่ยก็เป็นคนในครอบครัวของเราคนหนึ่งนะ ไม่ได้แบบว่า เอ่อ ไปกดขี่เขาหรืออะไรในเวนั้นแบบนั้นนะคะ อืม อุปสรรค challenge ที่คุณจะเจอในเดือนมิถุนายนเป็นเรื่องอะไรคะ โอ้ เป็นเรื่องของ อารมณ์ ความสัมพันธ์ ซึ่งตรงเนี้ยตาลมองว่า เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับครอบครัวของคุณก็ได้นะ อืม แบบ คุณไม่ได้ใส่ใจ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อให้ครอบครัวคุณสบาย ก็จริง แต่มันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ทำให้ ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมันดีขึ้นน่ะ ต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างหาเงินมาจุนเจือช่วยเหลือกัน โดยที่ลืมใส่ใจกัน เออ แม้เล็กๆน้อยๆ บางทีพูดไปก็พูดด้วยความห่วงใย หรือพูดด้วยความอะไรก็ตาม มันไม่ได้เข้าหู มัน มันไม่ได้ตอบโจทย์อะ มันก็เลยจะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะหมางเมินกันสักนิดนึงนะ แต่ไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธเคืองหรือมีปัญหาอะไรนะ มันเพียงแค่แบบว่า ฉันก็มุ่งหน้าทำงานของฉัน เออ เพื่อที่จะหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัวมา support ครอบครัว ไม่อยากยุ่ง ไม่อยากคุยอะไรกับใคร อยากอยู่เงียบๆคนเดียว คือแบบว่า โอ้ อินดี้มากอะในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะ ทำให้ เอ่อ ความสัมพันธ์นะ การพูดคุยมันติดขัดได้ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่คุยกับคนอื่นเลยมันก็ไม่ได้เนาะ เราจะ introvert เอ่อ introvert ขนาดนั้นก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับตรงนี้นิดนึงนะ แล้วตาลเชื่อว่าน่าทุกอย่างมันน่าจะ โฟลว์ขึ้น ไม่ใช่แค่เฉพาะคนในครอบครัวนะ อาจจะรวมถึงไปที่ลูกน้องบริวารของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ มันคือการ มันคือไพ่ที่บ่งบอกว่ามันมีโอกาสดีๆเข้ามา แล้วคุณไม่คว้ามันไว้อะ เออ มันก็เสียดายโอกาสตรงนี้ได้ บางทีโอกาสเนี้ยมันอาจจะมาตอนที่แบบ เออ มีประชุมนะ แล้วก็มีการมอบหมายงาน มีการมอบอะไรแบบนี้กันเกิดขึ้นมา แล้วคุณแบบ อินดี้เกินไป introvert เกินไป ไม่เข้าร่วมอ่ะ ก็อาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาเวลาเข้าสังคมสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ มี connection ที่ดี มีการพูดคุยอะไรที่มันเป็นการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ สำหรับท่านที่จะต้องไปดีลงานกับ เอ่อ คู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าใดๆนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง โอ้ Queen of Pentacles ก็น่าจะไปคุยกันเรื่องเงินนะ เพราะมีความอู้ฟู่ในเรื่องของการเงินของคุณอู้ฟู่มากนะ เอ่อ ถ้าเกิดคุณไปดีลโปรเจกต์หรืออะไรใดๆ ตันก็มองว่าเป็นโปรเจกต์ที่ ใช้เงินเยอะ เออ ถ้าจะไปแบบว่าไป ไปดีลกับลูกค้า คุณก็ต้องดีลเป็นเงินที่มันเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะ แล้วการพูดการเจรจาของคุณน่ะ คุณต้องใช้วาทศิลป์ในการพูด บางทีสิ่งที่คุณพูดไปอะ มันไม่ได้เข้าหูเขาอะ เพราะคุณพูดไม่ตรงประเด็น คุณพูดไม่ตรงจุด อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะ เอ่อ ต้องลองพลิกสถานการณ์ ลองพลิกคำพูดของคุณดูว่ามัน มันจะตะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ โน้มน้าวได้ไปในทิศทางไหนนะคะ เออ แล้วเนี่ยตาลว่ามันน่าจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จในด้านของการเงินได้ดี ถ้าเกิดว่าคุณปรับ เอ่อ การเข้าหาคนให้ได้ดีขึ้นนะคะ อืม เอ่อ ฝนตกหนักนะคะ อาจจะได้ยินเสียงฝนเข้ามาสักนิดหนึ่งเนาะ อืม อะ สุขภาพนะคะ มีอะไรน่ากังวลเป็นห่วงหรือเปล่า Nine of Pentacles นะคะ ก็อาจจะ เอ่อ ให้ระมัดระวังเรื่องขาสักนิดหนึ่งนะ อาจจะมีการปวดขาอะไรใดๆได้นะคะ ธาตุไฟค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้น อุ๊ย นี่ไง ธาตุน้ำมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ธาตุน้ำคุณอาจจะดื่มน้ำไม่พอนะ แล้วทำให้ธาตุไฟของคุณเนี่ยมีปัญหานะคะ อืม เอ่อ ดื่มน้ำให้ได้วันละ สี่แก้ว อืม พยายามนะคะ จะได้แบบว่าสุขภาพร่างกายจะได้ดีด้วย มันไม่ร้อนจนเกินไป แล้ว เอ่อ สภาพอากาศช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดเนาะ มัน มันอบอ้าว มันอะไรอย่างเงี้ย ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ โอ้โฮ โคมไฟก็คือไฟไม่พอนะ <chuckles> ขอ ส เวลาสักครู่นะคะ จะ เอ่อ จะได้ใช้ไหมเนี่ย เพิ่งแกะเมื่อกี้เลยนะ น่ารักดี <chuckles> อะ ไปเรื่องงานต่อนะคะว่างานของคุณในเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรบ้าง King of Swords โอ้โฮ King of Swords เรื่องของงานคุณจะต้องแก้ไขงานแบบยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ตาลมองว่าน่าจะมีงานเข้ามาให้คุณแบบเครียดกดดัน แล้วมันเป็นปัญหาใหญ่ด้วยไม่ใช่ปัญหาเล็กนะคะ อาจจะต้อง เอ่อ ระดมความคิดกันสักนิดนึงนะ อาจจะเป็นตัวคุณกับ เอ่อ ลูกน้องของคุณก็ได้ เพราะเขาเป็นคนที่ เอ่อ มีสติปัญญาที่ดี มีความสามารถที่เลิศนะคะ แล้วจะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เนาะ อย่าชะล่าใจ อย่าแก้ไขปัญหาคนเดียวนะคะ เข้าไปพูดคุยกับคนที่เขามีวุฒิภาวะ ตรงนี้จะทำให้ เอ่ งานตรงเนี้ยมันแก้ไขไปได้ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณติดปัญหาแล้วคุณเข้าไปคุยกับลูกน้องอะ เขาสามารถพัฒนาโปรเจกต์นี้ไปในทิศทางที่ดีแบบมากๆนะคะ อืม แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ปัญหาเล็กเนาะ มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นแก้คนเดียวไม่โอเค ต้อง เอ่อ ให้คนรอบข้างช่วยด้วยนะคะ อืม อ่ะ โชคลาภมีหรือเปล่าสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ Three of Pentacles อุ๊ย กองที่สองแล้วว่าโชคลาภมาจาก เอ่อ การร่วมมือร่วมใจระหว่างตัวคุณและเจ้าที่เจ้าทาง <laughs> เลขที่บ้าน เออ นะ ลองดูนะคะ เลขที่บ้านอะไรแบบนี้ เออ ศาลตายายก็ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ลองไปดู <laughs> อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ อะไรที่ เอ่อ เสื่อมถอยลงไปในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ลดน้อยถอยลงนะ Three of Swords ความเจ็บช้ำน้ำใจ ความเสียใจอะไรใดๆ ที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ มันจะทุเลาเบาบางลงนะคะ ขอให้คุณ เอ่อ ตั้งสติอยู่กับตัวเองให้มากๆนะ ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรที่มันเสียไปแล้ว อะไรที่มันพังไปแล้วนะคะ ในทางด้านของความสัมพันธ์ หรือว่าทางด้านจิตใจที่มันส่งผลกระทบกับคุณ ทำให้คุณเสียใจอะไรใดๆนะคะ ปล่อยไป ปล่อยไปนะคะ เพราะว่ามันอะไรที่มันเสียไปแล้วมันไม่สามารถกู้กลับคืนมาได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินหน้า เราจะต้อง move on ต่อไปนะคะ เพราะตรงนี้เนี่ยความเสียใจต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นกับคุณกระทบจิตใจคุณมันจะค่อยๆดีขึ้น ทุเลาขึ้นนะคะ พอมันทรงตัวแล้วอะ แล้วมันค่อยๆดีขึ้นแล้วอะ ตาลเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เขาไม่ทิ้งคุณหรอก เขาจะนำพาคุณไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน เขาจะค่อยๆฟื้นฟูสภาพจิตใจของคุณที่มันเคยบอบช้ำมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะโดนเรื่องอะไรก็ตามนะคะ อืม ขอเป็นกำลังใจให้คุณเลย เพราะแบบใกล้ละ คุณอีกนิดนึงคุณใกล้หลุดพ้นตรงนี้แล้วนะ อืม บทสรุปของคุณในเดือนมิถุนายน โอ้ย Eight of Wands ปังนะคะ ใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายระหว่างประเทศ ทำออนไลน์ ทำสื่อต่างๆ เออ ทำสื่อต่างๆนะคะ ก็จะมี movement มีการเคลื่อนไหวที่น่าประทับใจ เออ ใครค้าขายออนไลน์ ลูกค้าก็จะเข้าทางออนไลน์เยอะแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะปังปุริเย่นะ อืม เงินก็แบบมาได้ดีอ่ะ เออ บางทีถ้าเกิดว่าเราไปคุย เอ่อ เรียกว่ายังไงนะ ไปคุยแบบต่อหน้าแล้วเราพูดไม่เป็นพูดไม่ดีอะ การที่เราสื่อสารผ่านทางออนไลน์ผ่านทางอีเมลแบบเนี้ยค่ะ มันช่วงเวลาที่เราพิมพ์อะมันมีการไตร่ตรองความคิดไตร่ตรองคำพูด มันอาจจะเรียบเรียงแล้วกลั่นกรองออกมาเป็นประโยคที่ดีประโยคที่ว้าว แล้วทำให้คนที่คุณไปดีลธุรกิจด้วย เขาเอออตกลงแบบจบดีลได้แบบง่ายดายอะไรแบบเนี้ยปิดดีลได้แบบโอเคนะคะเนาะเพราะฉะนั้นตาลมองว่าไพ่ใบสรุปเนี่ย เอ่อทางด้านออนไลน์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ เพราะฉะนั้นหากเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมา ถ้าคิดว่าเจอหน้าการ face to face แล้วมันจะมีปัญหาก็ลองคุยกันผ่านอีเมล คุยกันผ่านออนไลน์หรือแชทคุยกันอะไรแบบนี้นะคะเนาะน่าจะโอเค แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น อืม อ่ะ ไปดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะสำหรับ คนที่มีคนรักคู่ครองแล้วแต่งงานแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร จะเป็นแฟนที่คบกันอยู่แต่ยังไม่แต่งงานก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ในเดือนมิถุนายน The Empress ก็ใส่ใจดูแลกันดีนะ แล้วตาลมองว่าคุณผู้หญิงในความสัมพันธ์นี้จะได้เปรียบ อุ๊ย ว่าไป Empress The Emperor แต่ คุณ Emperor เขาจะยอมคุณผู้หญิงนะ เออ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายแล้วเข้ามาฟังคลิปนี้อ่ะ แฟนคุณพูดอะไรคุณต้องฟังนะ เชื่อแฟนเชื่อเมียแล้วดีนะคะ คุณจะแบบว่าเจริญอยู่รอดปลอดภัยนะ ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ แล้วคุณเป็นผู้หญิง คุณก็อย่า อย่ากดดันมากจนเกินไป อย่า อย่าโหดจนเกินไป ใช้ความรักความใส่ใจความอบอุ่นความเป็นแม่เข้าไป เอ่อ พูดคุยเข้าไปเคลียร์ปัญหาตรงนี้นะคะ แล้วจะดี อืม คือไพ่ดีมากอะ คือมันถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอะ มันไม่ได้แบบมีอะไรหรอก บางทีคุณอาจจะแค่งอแงอะ แบบประจำเดือนมาแล้วอยากกินชานม แล้วแฟนคุณไม่ให้กินน่ะ ทะเลาะแล้วนะ เพราะอะไร เพราะมัน มันเป็นฟีลอารมณ์ของ ของผู้หญิงที่มันอ่อนไหวในช่วงเวลานั้นนะคะ เพราะฉะนั้น เออ ลอง ลองแบบ พูดในเวที่แบบว่าออดอ้อนอะไรแบบนี้ได้นะ น่าจะแบบ น่าจะโอเค ง่ายๆ ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไร รุนแรงนะคะ สำหรับคนโสดนะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่หรือไม่ในเดือนมิถุนายนนะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ ไหนดูซิ ไว้ ไว้ คุณจะเจอความรักครั้งใหม่ได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องจบความสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อนนะ ถ้าเกิดเนี่ยไง โอ้โห ถ้าคุณ จบความสัมพันธ์ครั้งเก่าได้ ความเสียใจ ต่างๆนานาที่มันยังค้างคาอยู่ในใจคุณได้ ถ้าคุณ เอ่อ ตัดจบตรงนี้ไปได้นะ แล้วพร้อมที่จะ move on นะ คุณได้เจอความรักความสัมพันธ์แน่นอน มีคนเข้ามาหาคุณแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังจมอยู่กับ เอ่อ ความรักที่มันผิดหวัง ความรักที่มันไม่โอเค แล้วมันยังจมอยู่ตรงนั้นนะ คุณไม่ยอม move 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 on น่ะ คุณไม่ได้เจอความรักครั้งใหม่นะ เพราะหน้าไพ่ขึ้นมาบอกว่าถึงเวลาที่คุณจะ move on ความสัมพันธ์อะไรที่มันจบไปแล้วก่อนหน้านี้ ไม่ต้องไปใส่ใจ มันจบแล้ว เราเสียใจได้ แต่ว่าเราต้อง เอ่อ นำความเสียใจตรงนั้นน่ะมาผลักดันให้ตัวเอง move on เรียนรู้กับความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่มันไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไร มันเกิดการผิดหวัง เกิด เอ่อ อะไรขึ้นมา ให้คุณเรียนรู้จากตรงนั้นนะคะ แล้วมาปรับปรุงตัวคุณเองเนี่ย กับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่จะมาถึงคุณเร็วๆนี้ แต่ข้อแม้ก็คือคุณต้องเปิดใจ คุณต้อง move on อะไรที่ความสัมพันธ์อะไรที่มัน toxic ความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่โอเค เราจะไปจมอยู่กับมันไม่ได้ มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับคุณนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกแล้วว่า move on แล้วคุณจะเจอความรักที่ดี อะไรจบแล้วให้มันจบไปนะคะ อย่าไปยื้อ อย่าไป เอ่อ ไป ไปอยู่กับมันเนาะ เราต้อง move on นะคะ มาดูคำแนะนำจากครูครูบาอาจารย์นะคะ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ เดือนมิถุนายนขอครูครูบาอาจารย์ช่วยชี้นำด้วยนะคะ โอ้โห อะไรจบได้ให้จบนะคะ โอ้โห วาจาเป็นทรัพย์นะ พูดดีคุณก็ได้ดีนะ อย่างที่บอกว่า เอ่อ กองนี้ตั้งแต่แรกอะมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ การพูดการเจรจาเนาะ แล้วเป็นการพูดการเจรจาระหว่างตัวคุณแล้วก็ บริวารของคุณได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารเป็นคนสัตว์สิ่งของต่างๆนานานะ มันมี เอ่อ ปัญหาเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณพูดดี รับทรัพย์รับโชคนะคะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ย อุปสรรคของคุณคือไม่พูด ถ้าคุณพูดคุณได้เงินนะ อะไรทุกอย่างต่างๆนานาคือดีหมดเลย แต่ถ้าเกิดคุณไม่พูดคุณไม่สนใจนะคะ อ่า อะไรก็ตามที่คุณทำอยู่มันจะพัง อืม เพราะฉะนั้น อ่า ท่านก็ขึ้นมาเตือนแล้วนะ ทำอะไรทำให้จริงจังนะคะ ทำให้มันถูกต้องตาม อ่า กาลเทศะก็ตาม เอ่อ ตามศีลธรรมจรรยาบรรณต่างๆก็ตาม ทำให้มันถูกต้องนะคะ เพราะว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาท่านค่อนข้างที่จะจริงจังนะ แล้วก็ เอ่อ ใครทำผิดอะไรใดๆก็พร้อมที่จะลงโทษนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อถ้าเราพูดดีอวยพรให้ตัวเรา งานดีเงินปังความรักรุ่งโรจน์ฉัน move on และฉันจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมั่งคั่งอ่ะเห็นไหมพูดดีรับทรัพย์รับโชคนะคะสาริกาลิ้นทองเออแต่ถ้าเกิดคุณพูดไปในทิศทางที่ไม่ดีว่าแบบว่างานมันยากทำไม่ได้นู่นนี่นั่นบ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 ่นเนี่ยมันดึงกระแสพลังงานลบมาละมันก็จะพังเกมมันก็จะพังทั้งกระดานนะคะเพราะฉะนั้น เอ่อระมัดระวังเรื่องคำพูดของคุณเนาะเป็นช่วงเวลาที่ วาจาเป็นทรัพย์นะคะอย่างวันนี้ตาลก็ไปสักมือมานะของพระแม่กาลีนะคะแล้วก็เนี่ย ลงหน้าหน้าทองแล้วพอเออไม่ใช่ลงหน้าหน้าทองเรื่องอะไรนะ ปิดทองด้วยนะคะแล้ว ตอนแบบ ทองยังไม่แห้งดียังไม่ซึมดีอ่ะตาลก็ไปจับขับรถนู่นนี่นั่นแล้วก็เหลือเป็น ร่องรอยเป็นรูปลิ้นแบบนี้เลยเป็นลิ้นสีทองแบบนี้เลยคือปังมากนะคะโอ้ตาลมีทำคลิปไอ้นี่ด้วยนะอย่าลืมไปฟังนะคำอวยพรจากพระแม่นะคะอืมก็ขอฝากเอ่อคลิปช็อตด้วยเนาะช่วงนี้ตาลก็ทำอะไรหลากหลายนิดนึงนะคะฟังอันไหนชอบอันไหนหรือไม่ชอบอะไรใดๆมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะเพราะว่าตาลก็อยากจะปรับปรุงพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะเดือนมิถุนายนดวงของคุณก็จะประมาณนี้ขอให้คุณรับทรัพย์รับโชคนะคะพูดอวยพรตัวเองพูดอวยพรคนรอบข้างของคุณแล้วพลังงานดีๆจะส่งเสริมให้คุณได้โชคได้ลาภมั่งคั่งร่ำรวยเจอกับความรักที่ดีนะคะสำหรับวันนี้ตาลต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ